อ้ายแคนมีเรื่องของผู้ใดที่อยากจะไปเฮ็ดงานต่างประเทศ แต่ว่าไปแบบผิดกฎหมาย ถ้าหากว่าไปแบบผิดกฎหมายแล้ว หากว่าเกิดเหตุการณ์ที่อาจจะบ่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ จะมาเรียกร้องค่าเสียหายหรือว่าเรียกร้องค่าชดเชยนี่คือแทบจะบ่ได้เลยนะคะ ทั้งนั้นแล้วนะคะ ทางกรมการจัดหางานเพิ่นก็เลยแนะนำเรื่องของการไปเฮ็ดงานให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งก็มีเว็บไซต์อยู่ทางกรมการจัดหางาน มีห้าช่องทางนำกันสิเป็นจังไดติดตามได้จากอ้ายแคนค่ะ
ลักลอบไปทำงานที่ต่างประเทศแบบผิดกฎหมาย หากเกิดเหตุไม่คาดฝันมา ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาและการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ
มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
หลายคนมีความใฝ่ฝันจะเดินทางไปทำงานยังต่างประเทศนะครับ เพราะว่าค่าแรงเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่เป็นแรงจูงใจอยากจะไปนะครับ แล้วก็หลายคนเนี่ยเลือกใช้ทางลัดด้วยการแฝงตัวไปในรูปแบบนักท่องเที่ยว จากนั้นก็หลบจากกรุ๊ปทัวร์แล้วก็ไปแอบทำงานยังต่างประเทศหลบๆซ่อนๆครับ เจ็บป่วยมาแม้แต่จะไปรักษาที่โรงพยาบาลก็ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าเราเป็นคนหลบหนีเข้าเมืองครับ หรือแม้กระทั่งเกิดเหตุมากกว่านั้นล้มหายตายจากไปญาติพี่น้องอยากจะนำศพกลับมาบำเพ็ญกุศลที่ประเทศไทยก็ไม่สามารถทำได้ หรือถ้าสามารถทำได้ก็จะต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลครับ ดังนั้นถ้าจะไปทำงานต่างประเทศเนี่ยแนะนำเลยนะครับว่าให้ไปแบบถูกต้องตามกฎหมายจะดีที่สุด และวิธีการเข้าไปแบบถูกต้องตามกฎหมายสำหรับประเทศไทยที่เป็นกฎหมายรองรับอยู่ในขณะนี้มีอยู่ ห้า วิธีด้วยกันครับ ห้า วิธีในการเดินทางไปทำงานต่างประเทศแบบถูกกฎหมายนะครับ ก็ได้แก่กรมการจัดหางานจัดส่งไป บริษัทจัดหางานจัดส่ง คนหางานเดินทางไปทำงานด้วยตนเอง บริษัทจัดส่งไปทำงานยังต่างประเทศ และก็บริษัทส่งไปฝึกงานยังต่างประเทศ ทั้ง ห้า วิธีการก็จะต้องแจ้งแบบเดินทางไปทำงานต่างประเทศกับกรมการจัดหางาน ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดหรือที่ด่านตรวจคนหางานที่สนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินดอนเมือง และก็ในต่างจังหวัดอีก สิบเก้า จังหวัด รวม ยี่สิบห้า ด่านด้วยกันครับ ข้อดีอีกประการหนึ่งของการไปทำงานยังต่างประเทศแบบถูกกฎหมายนั่นคือกรมการจัดหางาน เขาจะมีการเตรียมความพร้อมให้กับคนที่จะไปทำงานยังต่างประเทศ ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องภาษา การเรียนรู้เรื่องของขนบธรรมเนียมศิลปะวัฒนธรรมประเพณี กฎหมายข้อห้ามต่างๆ เราจะได้รู้ว่าอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำเวลาที่เราไปทำงานยังต่างประเทศนะครับ นอกจากนี้ครับเขาก็จะให้แรงงานได้สมัครสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานยังต่างประเทศ เพื่อที่เราจะได้รับสวัสดิการดีๆหลายอย่างครับ เช่นกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ ประเทศนั้นมีสงคราม หรือว่านายจ้างไม่จ่ายเงินเดือน รวมถึงการได้รับอันตรายประสบอุบัติเหตุ หรือกรณีเสียชีวิต ก็จะได้รับเงินเยียวยาจากกองทุนนี้ ซึ่งแตกต่างจากคนที่ลักลอบเข้าไปทำงานที่ต่างประเทศแบบผิดกฎหมาย จะไม่ได้รับเงินเยียวยาใดๆทั้งสิ้นครับแต่ว่าสิ่งที่แรงงานทุกคนจะต้องช่วยเหลือตนเองก่อนที่จะเดินทางไปทำงานยังต่างประเทศนะครับ นั่นก็คือเรื่องของวิธีการเดินทางไปทำงานยังต่างประเทศ ศึกษาได้ผ่านเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานนะครับ นอกจากนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตรวจสอบ บริษัทจัดส่งคนไปทำงานยังต่างประเทศ ตรวจสอบว่าบริษัทนั้นได้รับการรับรอง ได้รับการอนุญาตจากกรมการจัดหางานแล้วหรือยัง รวมถึงตรวจสอบตำแหน่งงานว่างว่าเขารับตำแหน่งงานตรงตามที่ประกาศจริง ๆ หรือไม่นะครับ ทั้งนี้สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด หรือว่าโทรสอบถามได้ที่ หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง สายด่วนกรมการจัดหางานนะครับ ไปทำงานถูกต้องตามกฎหมายสบายใจหายห่วงครับ